สวัสดีครับผมวูดดี้นะครับวันนี้จะมา แนะนำเครื่องคั่วกาแฟยี่ห้อ Diedrich นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อที่ กำลังเป็นที่นิยมในวงการคั่วกาแฟพิเศษในประเทศไทยนะครับซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่อยากจะให้ คนที่เริ่มต้นเพิ่งคั่วกาแฟหรือว่าระดับมือโปรเนี่ยลองเข้ามาชมดูนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะแนะนำฟังก์ชันทุกอย่างที่มีของเครื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เครื่อง Diedrich นี่นะครับผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจากเมืองไอดาโฮนะครับอยู่ทาง ตอนเหนือของสหรัฐอเมริกานี่นะครับก็ชื่อเนี่ยตั้งมาตามชื่อของมิสเตอร์สตีเฟนเดียดิตนะครับซึ่งเป็นตระกูลที่ผลิตเครื่องคั่วแล้วก็เป็นตระกูลที่ทำงานในบริษัทวิศวกรรมของบริษัทโบอิ้งนะครับ เครื่อง Diedrich เนี่ยแบ่งออกเป็นหลายรุ่นหลากหลาย ประเภทมากนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เมืองไทยนิยมเนี่ยจะเป็นรุ่นขนาดเล็กนะครับเราจะมีขนาด1กิโลซึ่ง1กิโลเนี่ยเราสามารถเป็นสั่งเป็นแบบแก๊สได้สั่งเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็จะมีรุ่น 2.5 กิโลเราเรียกว่า IR 2.5 สามารถสั่งเป็นระบบแก๊สและระบบไฟฟ้าแล้วเรายังมีระบบเป็น automation ก็คือสามารถตั้งโปรไฟล์แล้วก็คั่วอัตโนมัติได้แบบ fully automatic เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเครื่องขนาด 5 กิโล 12 กิโลนะครับที่สำคัญ Diedrich ได้ผลิตรุ่นใหม่ออกมาเราเรียกว่ารุ่น DR 25 นั่นคือเครื่องขนาด 25 กิโลซึ่งเป็นเครื่องที่ มีความใหญ่กลางๆนะครับสำหรับตั้งไว้ในร้านแล้วก็สำหรับ commercial ได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีรุ่นขนาด 35 กิโลเราเรียกว่ารุ่น CR 35 นะครับรุ่น CR 70 รุ่น CR 140 และรุ่น CR 280 ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่สุดที่โรงงานสามารถผลิตได้นอกเหนือจากเครื่องคั่วเหล่านี้นะครับทางโรงงานยังผลิตอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็น after burner นะครับเป็นที่ดักแกลบนะครับและอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เกี่ยวกับการคั่วทั้งหมดเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจต้องลองเข้าไปชมในเว็บไซต์ของทางบริษัทดูนะครับผมส่วนแรกนะครับผมจะพูดแนะนำในส่วนของ กล่อง Control Box ก่อนนะครับซึ่งรุ่น Diedrich รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสีแดงนี่จะเป็นสีแดงออกสีแดง dark red เป็นแดงเลือดนกซึ่งสีนี้จะเป็นสีที่ include ไม่ต้องเสียเงินนะครับมาพร้อมกับโต๊ะวางเครื่องคั่วขนาด1กิโลรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า IR 1 นะครับเป็นระบบแก๊สนะครับ ฟังก์ชันแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นปุ่มเราเรียกว่า emergency stop นี่ก็คือถ้าเครื่องคั่วมีปัญหาใดๆก็ตามถ้าเราแตะกดปุ่มนี้ปุ๊บเครื่องจะดับทุกอย่างเลยตอนนี้ผมมีการเปิดเครื่องคั่ว warm เอาไว้นะครับอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 180 ข้อดีของเครื่องคั่ว Diedrich นี่นะครับก็คืออุณหภูมิจะค่อนข้าง stable แล้วก็ความร้อนเนี่ยกระจายไปทั่วทั้งถัง ถังหม้อของหม้อคั่วของ drum นี่นะครับ โดยที่จะมีปุ่มแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม drum เราเปิดเครื่องนะครับ ตามมาด้วยปุ่ม blower ก็คือปุ่มที่ดูดลมออกนะครับ เวลาเราจะจุดแก๊ส Diedrich จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นตรงที่เราจะมีปุ่ม ระบบแก๊สตรงนี้ให้เลือก 2 อันก็คือ Pilot กับ Burner นะครับ เมื่อเราคั่วเสร็จเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตัดแก๊สนะครับ เราสามารถดึง burner ลงมาแล้วให้หัวรอดติดอยู่อย่างนั้นได้นะครับโดยที่ไม่ต้อง ปิดระบบแก๊สเวลาเราจะจุดใหม่เราก็เปิดเพียงเปิดระบบแก๊ส burner ขึ้น ฟังก์ชันใหม่ที่เขาทำออกแบบมานะครับ ก็จะเป็นตัว ฟังก์ชันที่เป็น volume แก๊ส volume ก็คือจะหมุนจากซ้ายไปขวา ซึ่งอันเดิมจะหมุนจากขวาไปซ้ายนะครับ รุ่นใหม่จะหมุนจากซ้ายไปขวา และจะมีตัวเลขกำหนด แต่ว่าจริง ๆ แล้วเวลาเราใช้เครื่องคั่วเนี่ยนะครับ เราจะต้องหมุนตรงนี้แล้วก็ดูที่ตัว pressure gauge ตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ เพราะว่าเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ ตรงตามพลังงานแก๊สจริง ๆ นะครับ ปุ่ม e-stop reset นี้เมื่อมีปัญหาทาง electric หรือว่าอุณหภูมิขึ้นไม่ตรงใดๆ ก็ตามให้เรากด reset ตรงนี้นะครับ เครื่องจะกลับมาทำงานใหม่เป็นฟังก์ชันเดิม หรือจะกดปุ่ม reset ข้างล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเหมือนอย่างเช่นกัน เครื่องคั่วยี่ห้อ Diedrich เนี่ย เป็นเครื่องที่ ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีปุ่มอะไรเยอะ ไม่ได้มีฟังก์ชันการทำงานให้ดูซับซ้อนมาก เพราะนักคั่วกาแฟเนี่ยต้องตั้งใจอยู่กับเกี่ยวกับการคั่ว และเอาเวลาไปมองที่เมล็ด ไปมองที่กราฟ ไปมองที่อุณหภูมิต่างๆ ส่วนต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ หรือเราเรียกว่า simply the best นั่นเอง โดยที่ คนคั่วกาแฟหรือใครหลายคนที่เป็นมือโปร professional เนี่ยเวลาคั่วกาแฟนะครับ อยากจะได้เครื่องคั่วที่ไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรมากมาย เพราะว่า เราต้องใจจดใจจ่ออยู่กับผลลัพธ์ของมันนั่นคือเมล็ดกาแฟนั่นเองนะครับ เครื่องคั่ว Diedrich นะครับ ถูกออกแบบมาทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าใคร ลองดูลักษณะงานเหล็ก การเก็บสี การเก็บงานเหล็กเนี่ยจะค่อนข้างเนียบมาก ไม่ว่าจะเป็นตามรอยต่อนะครับ แล้วเป็นทุกชิ้นส่วนของ Diedrich จะเป็น 2 ชั้นทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เป็นเหมือนกับประตูเปิดให้เราสามารถเปิดเข้ามา เพื่อสามารถทำความสะอาดและเช็ค burner ได้ด้วยนะครับ สูงขึ้นมาอีกถัดออกมาตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการ control airflow ซึ่ง airflow Diedrich เป็นเครื่องเดียวในโลกที่มีการ control ลมร้อนให้เข้ามาในหม้อไม่ใช่การดูดลมออกนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเครื่องเดียวในโลกที่มีการระบบการไหลของลมให้ลมร้อนเข้าไป ซึ่งระบบไฟของ Diedrich เนี่ยจะเป็นลักษณะ infrared burner เป็นยี่ห้อเดียวในโลกที่ มีการควบคุม control ความร้อนของถังคั่วแบบ convection และ conduction ได้ให้แตกต่างกันนะครับ การ control ความร้อนเนี่ยเราสามารถ control ความร้อนให้มาที่ดูดลมที่ cooling tray สามารถดูดลมมาที่หม้อคั่วได้ครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถ ดูดลมเข้าไปในหม้อคั่วได้ 100%เต็มนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวในโลกที่ถูกออกแบบฟังก์ชันลมให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แหล่งพลังงานความร้อนของเครื่องคั่วยี่ห้อ Diedrich เนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงมาจาก infrared burner เพียงอันเดียว เครื่องคั่ว Diedrich มีแหล่งให้พลังงานความร้อนถึง 2 แหล่งพลังงานด้วยกัน ที่แรกนะครับก็คือที่เราเรียกว่า ceramic tile เป็นอินฟราเรดตรงนี้นะครับ จะเป็นการส่งพลังงานแก๊สมา combustion แบบ complete 100% และส่งผ่านความร้อนทะลุรูเซรามิกออกมาไฟจะเป็นสีส้มนะครับ อีกแหล่งความร้อนหนึ่งที่หลายคนไม่เคยรู้เลยก็คือ รอบๆตัวเครื่องคั่วเนี่ยจะมีลักษณะเป็นฟินหรือเป็นแถบเหล็กนะครับ อยู่รอบเครื่องคั่วคล้ายๆ กับกระบอก เครื่องสูบของเครื่องยนต์โบอิงนั่นเองนะครับ ฟินเหล่านี้จะเก็บความร้อนมาเราเรียกว่าเป็น heat exchanger นะครับทำให้ลักษณะลมที่วิ่งผ่านเครื่องเนี่ยนะครับ จะวิ่งถูกออกแบบมาให้วิ่งผ่านฟินตรงนี้ก่อน แล้วก็หมุนเข้าไปในเครื่อง ซึ่งแตกต่างกับเครื่องคั่วยี่ห้ออื่น ๆ ในโลกนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องคั่วยี่ห้ออื่นเมื่อเราเปิดลมอุณหภูมิจะลดลงนะครับ แต่เครื่องคั่ว Diedrich เมื่อเราเปิดลมอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น เพราะเราปล่อยลมร้อนเข้าไป เราไม่ได้ดึงลมร้อนออกนะครับ ดังนั้นให้ทุกคนเข้าใจเลยว่า แหล่งความร้อนของคั่ว Diedrich มี 2 แหล่งนะครับ 1 ก็คือ infrared burner 2 ก็คือ heat exchanger ที่มาจากรอบเครื่องคั่วนั่นเองทำให้การคั่วของนักคั่วกาแฟแบบ specialty เนี่ยสามารถสร้างโปรไฟล์และ control การคั่วได้หลากหลาย แล้วก็ ความร้อนที่เข้าไปเนี่ยเป็นความร้อนแบบสะอาด 100%นะครับ ไม่มีไนโตรเจนไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์ผสมอยู่เลยนะครับ เครื่อง Diedrich ได้ออกแบบ hopper มาให้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เป็นวัสดุที่เราเรียกว่า เป็นอลูมิเนียม เพราะว่าต้องการไม่ให้มีความร้อนแฝงเกิดขึ้น แล้วจะส่งผ่านความร้อนมาที่เมล็ดกาแฟที่เราต้องการจะคั่วนะครับ hopper neck ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีดำหรือแบบสแตนเลสเพื่อเพิ่มความสวยงาม Diedrich มีฟังก์ชัน cosmetic สามารถ เลือกแต่งเครื่องคั่วเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ฟังก์ชันที่มากับเครื่องเนี่ยจะมีจุดวัดอุณหภูมิหลาย ๆ จุด ไม่ว่าจะเป็น จุดแรกนะครับคือตรงนี้เราเรียกว่า bean temp จุดที่ 2 ตรงนี้เราเรียกว่า air temp นะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุด จะมีกราฟบอกทั้งหมด 5 เส้นด้วยกันก็คือจะมี bean temp นะครับ inlet temp นะครับแล้วก็ air temp เสร็จแล้วก็จะมีบอกเป็นกราฟของแก๊สและแอร์ต่างหาก พลังงานแก๊สและแอร์ต่างหากด้วยนะครับ เครื่อง Diedrich เนี่ยสามารถคั่วได้น้อยที่สุดตั้งแต่ 12 กิโลจนถึง 1 กิโลเนี่ยคือปริมาณ 250 กรัมนะครับทำให้ตัว trier เนี่ยดึงกาแฟออกมาแล้วจะมีมองกาแฟได้ง่าย เพราะว่ามีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วดึงกาแฟออกมาดูได้โดยง่ายนะครับ สีของตัว trier สามารถเลือกได้ให้ match กับเครื่องคั่ว อย่างเครื่องนี้เป็นเครื่องสีแดงก็จะออกมาเป็นลักษณะเป็นไม้ red oak นะครับ ก็จะค่อนข้างสวยงาม เกรดที่ใช้ทำน็อตทุกชิ้นของเครื่อง Diedrich นะครับ จะเป็นน็อตที่กันความร้อนและเป็นน็อตที่ทนความร้อนแล้วก็ดีที่สุดในอุตสาหกรรมการคั่วกาแฟแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะออกแบบประตูเปิดมาเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ และ มีการตัดต่อเหล็กเนี่ยค่อนข้างเป็นงานที่เนียบมากเมื่อเราเทียบกับงานของต่างประเทศหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับ Cooling Tray รุ่น IR1 เนี่ยจะไม่มี agitator หมุน เพราะทาง Diedrich เชื่อว่า ปริมาณ 1 กิโลเนี่ยสามารถ cooling ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ภายใน 2 นาที ดังนั้นเครื่องคั่วขนาด 1 กิโลของ Diedrich จึงไม่นิยมมี agitator นั่นเองนะครับ เราสามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้โดยง่าย แล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดได้โดยง่ายนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งของเครื่องคั่วนะครับ ก็จะมีประตูเปิด เราสามารถเปิดประตูไปเพื่อใช้ทำความสะอาดแกลบที่หล่นลงมาจากหม้อคั่วได้นะครับ แล้วก็ปิดเนี่ยนะครับ งานของเครื่องคั่วเนี่ยเป็นงานเหล็กที่ค่อนข้างเนี้ยบมากนะครับ เพราะว่าทุกชิ้นส่วนของเครื่องคั่วเนี่ย เป็นการทำแบบ handmade ทุกชิ้นนะครับ ข้อดีของ Diedrich อีกหนึ่งอย่างนะครับ เรื่องความสวยงามก็คือสามารถสั่งสีต่างๆ ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสีของตัวเครื่อง สีของโต๊ะวางนะครับ เราอยากจะให้เป็นสีไหนเนี่ยเราสามารถมีการออกแบบและดีไซน์สีของเครื่องคั่วเอาไว้ก่อนได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังของเครื่องนะครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับ จะดูไม่ซับซ้อนมากเลยนะครับ เครื่อง Diedrich เนี่ยจะมีลักษณะจุดเด่นก็คือตัวนี้จะเป็น chaff collector นะครับ ซึ่งมีความเงียบมาก ถ้าเราลองฟังเสียงดีๆแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยทำให้ไม่เป็นที่รำคาญเวลาเราคั่วนะครับ มอเตอร์ของเครื่องเนี่ยใช้ยี่ห้อ Brother ซึ่งเป็นยี่ห้อเกรดสูงสุดแล้วนะครับ เป็นมอเตอร์เกียร์ของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เครื่องคั่วระดับ high-end ทุกเครื่องเนี่ยจะต้องส่วนใหญ่จะต้องมีตัว วัด pressure ตรงนี้นะครับ เมื่อมีแรงลมปรับเปลี่ยน 10-13%จะไม่สั่งจุดติดแก๊สเลยนี่เป็นเรื่อง safety ที่สำคัญมากของเครื่องคั่วระดับ high-end ระดับนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ สามารถให้เรา control แก๊สเนี่ยขึ้นลมได้อย่างทันท่วงทีที่ control board ได้เลย นอกจากนั้นเครื่องคั่วทั้งหมดนี้นะครับ สามารถต่อเชื่อมเข้ากับ USB เพื่อเข้าไปในโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ เพื่ออ่านค่าเป็นกราฟได้ทั้งหมดนะครับ สามารถใช้โปรแกรมได้ตั้งแต่ของโปร Artisan หรือไม่ก็ Cropster ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ย มีบริการให้ตรงนี้อยู่แล้ว อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราสังเกตลงมาข้างหลังเครื่องตรงนี้เนี่ย ลักษณะการเข้าไปข้างในตัวเครื่องทำไม Diedrich ถึงออกแบบเครื่องมาให้มีลักษณะโปร่งๆ เพราะต้องการให้การเข้าถึงข้างในเนี่ย สามารถเข้าถึงได้ง่าย และทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ดูไม่ซับซ้อนไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่โอ้โหแผงวงจรเต็มไปหมดเลย ยี่ห้อ Diedrich เป็นยี่ห้อที่สามารถถอดอุปกรณ์นี้ได้ด้วยมือ ตรงนี้ได้ด้วยมือ สามารถเข้าไปทำความสะอาดทุกชิ้นภายในได้อย่างง่ายดายนี่คือจุดประสงค์ของการทำงานของเครื่องคั่วระดับ high-end นะครับ เหมือนจะทำให้มันดูทำงานง่ายนะฮะแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากๆสำหรับในการคั่ว ถ้าใครเคยมาคั่วแล้วลองมาคั่วเครื่อง Diedrich ก็จะรู้ว่าเครื่องนี้แตกต่างจากเครื่องคั่วยี่ห้ออื่นๆแน่นอนนะครับ เครื่อง Diedrich นะครับ รุ่นขนาด 1 กิโลหรือ 2.5 กิโลเนี่ยสามารถสั่ง custom เป็น โต๊ะวางเครื่องคั่วได้ให้เป็นสีเดียวกัน หรือจะเป็นสีที่แตกต่างก็ได้นะครับ โดยโต๊ะเนี่ยได้ออกแบบมาแบบค่อนข้างดีมากนะครับ มีประตูเปิดแล้วก็จะมีกุญแจไขเพื่อล็อก ออกแบบมาให้ข้างในเนี่ยกว้างนะครับ เพื่อสำหรับเก็บถังแก๊สได้ เก็บ CPU คอมพิวเตอร์ได้ หรือเก็บอุปกรณ์เกี่ยวกับการคั่วกาแฟได้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถปิดล็อกแล้วก็ล็อกด้วยกุญแจนะครับ ทั้ง 4 ด้านเนี่ยก็ถูกออกแบบมาใช้วัสดุที่เป็นเหล็ก 2 ชั้นเหมือนกันนะครับ จะค่อนข้างหนักมากนะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นฟังก์ชันของเครื่องคั่วยี่ห้อ Diedrich นะครับ ซึ่ง นักคั่วกาแฟในประเทศไทยก็สามารถสอบถามราคา ซึ่งเราจะออกราคาพิเศษมาเรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่น IR-1 นะครับมีทั้งระบบแก๊สและระบบไฟฟ้านะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับ บริษัท Intercof Corporation จำกัดนะครับ หรือใครสนใจก็สามารถ add มาถามผมได้โดยตรงนะครับที่ @intercof นะครับผมถ้าเป็นไปได้ผมก็จะตอบคำถามเรื่องฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ขอบคุณครับ